สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักต้นไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีประโยชน์ในเรื่องของการยึดเกาะและยับยั้งการพังทลายของหน้าดิน บริเวณริมขอบบ่อน้ำ หญ้าแฝกเป็นพืชที่มีระบบรากลึก และแพร่กระจายลงไปในดินตรงๆ เป็นพืชที่มีอายุได้หลายปี ขึ้นเป็นกอแน่น มีใบเป็นรูปขอบขนานแคบ ปลายขอบแหลม ยาว 35-80 เซนติเมตร มีส่วนกว้าง 5-9 มิลลิเมตร สามารถขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว โดยการแตกหน่อจากลำต้นใต้ดิน เมื่อหญ้าแฝกโน้มลงดิน ทำให้มีการเจริญเติบโตเป็นกอหญ้าแฝกใหม่ได้ หญ้าแฝกมีอยู่2สายพันธุ์คือ หญ้าแฝกดอน รากไม่มีกลิ่น ใบโค้งงอ สูงประมาณ 100-157 เซนติเมตร ได้แก่ พันธุ์ราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ร้อยเอ็ด กำแพงเพชร1 นครสวรรค์ และเลย หญ้าแฝกลุ่ม ได้แก่ พันธุ์สุราษฎร์ธานี กำแพงเพชร2 ศรีลังกา สงขลา3 และสายพันธุ์พระราชทานต่างๆ ในเรื่องของการปลูกหญ้าแฝก ส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นในเรื่องการอนุรักษ์ดินและน้ำ ลดการชะล้างพังทลายของดิน การช่วยเก็บกักตะกอนดินในพื้นที่ลาดชัน แต่จากผลของการวิจัยพบว่าหญ้าแฝกยังมีลักษณะในด้านการฟื้นฟูทรัพยากรดินด้วย ซึ่งช่วยให้ดินมีศักยภาพในการให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวส่วนหนึ่งของหญ้าแฝกที่ผมได้ย่อข้อมูลเบื้องต้นมาให้นะครับ หวังว่าทุกคนคงได้รับความรู้เกี่ยวกับหญ้าแฝกไม่มากก็น้อย ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ